สวัสดีจ้า มาพบกับสาวภูไทอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้สาวภูไทจะพาพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาตำกุ้งค่ะ มาป่นกุ้งเนาะ กุ้งฝอยค่ะ นะคะ กุ้งฝอยเพิ่นเอามาจากน้ำนะคะ จากแม่น้ำ น้ำบ้านเฮานะคะ เฮาก็ก่อนอื่นเนาะ อันนี้เอามาตำสดๆ เลยนะคะ เครื่องปรุงเฮาก็ไม่ได้เพิ่นหลายๆ นะคะ เฮาก็มาโขลก โขลกพริกซะก่อนเนาะ นะคะ โขลกพริกให้หอมนะคะ จะเอาไปตำเนาะ นี่ ได้แล้ว ตำพริกที่เฮาเอาไปโขลกนะคะ มันจั่งหอมเนาะ เฮาก็เอากุ้งลงตำเลยจ้ะ เทกุ้งลงไปเลย ก็ตำเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไป เครื่องปรุงก็ไม่ได้เพิ่นหลายค่ะ น้ำปลาร้า โอ้ย หลายโพด มะนาว นี่ค่ะ บีบลงไป น้ำปลาจักหน่อยๆ ไม่ต้องใส่หลาย ตามด้วยข้าวคั่วจั่งได้หอมๆ เด้อ ข้าวคั่ว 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 ประมาณนี้ ตำเลยค่ะ โอ้ย ลงไป เอาผักซอยลงไปบัดนี้ ผักหอม ต้นหอม ผักชีต้นหอมโรยลงไป นี่จ้า ชิมได้เลย โอ้ย แซ่บ แซ่บนัว เรียบร้อยจ้า ตำกุ้งสด ตำกุ้งฝอยเนาะ ก้อยกุ้ง แซ่บๆ ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้า แซ่บแล้ว ไปกินนำกันจ้าบัดนี้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ